ค่ะในพื้นที่ของอำเภอเบตงกันบ้างค่ะ โดยกลุ่มสตรีชุมชนบ้านจาเราะกางาอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ได้อบรมหลักสูตรการทำผ้าพิมพ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือ Eco Print ที่ทำการชุมชนจาเราะกางาอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายอาลีดูดิงรองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมอาชีพให้แก่เยาวชนและประชาชนในเขตเทศบาลหลักสูตรการทำพิมพ์ลายผ้า หรือ Eco Print เสริมสร้างความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการประกอบอาชีพ ทางเลือกให้แก่เยาวชนและประชาชนในเขตเทศบาล ตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพทางเลือก เพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว โดยมีสมาชิกกลุ่มสตรีชุมชนจาเราะกางา และชุมชนใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบ คน และได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกลุ่มนานาไอเดีย ทางด้านของนางมัทุศรดีเสมอ วิทยากรจากกลุ่มนานาไอเดียค่ะ ก็ได้กล่าวว่าการผลิตผ้าพิมพ์ลาย หรือ Eco Print ค่ะ เป็นเทคนิคการผลิตผ้าพิมพ์ลายที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน มีกระบวนการโอนถ่ายสีและลวดลายจากส่วนของใบ ดอกและผลของพืช ลงบนผืนผ้าด้วยวิธีการทางธรรมชาติ ประกอบกับอำเภอเบตงค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และมีแนวคิดที่จะทำงานเกี่ยวกับ Eco Print ก็คือเทคนิคการโอนสีจากใบไม้ลงไปสู่ผ้า โดยเราได้ได้สอนการทำสองสองเทคนิคด้วยกันค่ะ คือการนึ่งโดยการวางใบไม้ลงบนผ้า แล้วใช้วิธีม้วนจากนั้นก็มัดให้แน่นแล้วนำไปนึ่ง โดยใช้ความร้อนในการช่วยถ่ายโอนสี ไม่ให้น้ำซึมลงลงบนผ้าค่ะ และอีกเทคนิคนึงนะคะ ก็คือการทุบโดยการวางใบไม้ลงบนผ้า และนำค้อนทุบสีจากใบไม้ จากนั้นนะคะก็จะถ่ายโอนสีลงมาบนผ้า ทั้งสองเทคนิคนี้นะคะ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกัน
ค่ะทางด้านนางนฤมลคือรอมนะคะรองประธานกลุ่มสตรีบ้านจาเราะกางาค่ะก็ได้กล่าวว่ากลุ่มสตรีบ้านจาเราะกางานะคะได้เรียนรู้การทำผ้าเพื่อที่จะให้มีผ้าเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มจะได้นำไปต่อยอดการผลิตกระเป๋าเพราะกลุ่มบ้านจาเราะกางาค่ะก็ผลิตกระเป๋ามาเนิ่นนานคิดว่าสินค้านี้น่าจะเป็นที่รองรับให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในอำเภอเบตงซึ่งชุมชนจาเราะกางานะคะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายและมีสินค้าสวยงามที่ทางชุมชนได้ผลิตออกมาให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจได้มาซื้อกันค่ะเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็เป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพและเป็นการเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือนส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มสตรีจาเราะกางาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ